ประกาศครับประกาศจันทร์พุธศุกร์ผมจะพยายามลงคลิปนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะ live stream นะครับขอบคุณครับ
เรายังอยู่ในลิฟต์ตัวเดิมแต่ตอนนี้เกิดขึ้นมาคำถามขึ้น เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วอะ
นั่นแหละปัญหา
ลิฟต์ไม่บอกลิฟต์ไม่บอกด้วยนะประเด็น ไอ้สัตว์กดข้างหน้าเลยขึ้นกับคำถาม วีลแชร์โรงพยาบาลเหรอ
ยกสมุดมาไอ้บีม มึงก็พูดไปคิด แอบได้นะมันมีตู้ให้แอบนะน้อง
เอ๊ะ ตัวอะไรอะ พี่ชาย มาช่วยดูหน่อยตัวอะไรอะ
มันเต้นด้วย
ใช่ มีอะไรปะ เฮ้ยอ้าว
แล้วไม่หลบอ่ะ
ไม่รู้
มันก็วิ่งมาพี่ก็วิ่ง
ไม่
อยู่เมื่อกี้ไม่เห็นเลยทำไมพี่วิ่ง
ผมวิ่งไปอีกทางนึงผมเลยไม่รู้ มันอยู่นี่ แอบไงอะ
ไม่ใช่ตู้อย่างนี้
ตู้ยังไงที่ไปแอบ เฮ้ย อ๋อตู้ใสเดินเดินชนได้เลย พี่ชายโดนกินต่อหน้าต่อตา
แดกกูเป็นขนมเลยสัตว์แดกกูเป็นขนมปังกรอบเลย
อืม
เคี้ยวไม่เหลือ
ตัวมันก็กรอบอยู่แล้วไง ทำอะไรดีวะตอนเนี้ยยังไม่รู้
ไอ้ตู้ใสๆนี่คืออยู่ได้เลยอ่ะ
ยัง อืมชนได้เลยพี่
อ๋อเนี่ยพี่ลอง ไอ้บีมเดี๋ยวกูจ้วงเลย <laughs> กูเข้าตู้กูยังตายเลย
กดนั่ง เข้าตู้ตายเหรอ
โอ้ย
เอ๊ะทำอะไรอ่ะผมเจอรูปลูกตาแล้วไงต่อทำอะไรได้อะ
กด
ไม่กดไม่ได้อ่ะมันแค่แบบเป็นรูปภาพเฉยๆอ่ะ อ๋อให้กดตรงตู้เหรอให้กดทำไมวะ
ต้องเข้าไปในตู้ก่อนแล้วกด
มันให้กดตรงตู้ใส่ๆได้เลยพี่ กดอีรัวๆ กดได้เลย
กดทำไมวะ
ไม่รู้สิ
แม่งมา
แต่แหม
<laughs> แม่งแอะ <laughs> มันอะไรหรอ
มันแดกผม มึงมา อีมึงมาข้างหลัง โอ้ยหน้าผมเบลอหมดแล้วพี่ โดน อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นขีดขีดในตู้ล็อกเกอร์มันทำไมเหรอ
อ๋อพี่เปิดล็อกเกอร์แล้ว
มัน
ล็อกเกอร์เราต้องกด
อ่าฮะ
E ค้างจนกว่ามันจะดังคลิกถึงจะปล่อย E ได้
อ๋อนี่คือเราสะดอเหรอ
ใช่ครับ พอมันดังคลิกก็ปล่อย อันนี้คือ safe zone อ่ะ
ใช่นี่ safe zone
ข่วยหน้าประตู <laughs> กูเกือบไปแล้ว ไอบีมันจะไปวันไหนอ่ะมึงยืนเฝ้าอย่างเงี้ย <laughs> กระเด็นเลย <laughs> อ๋อโอเคโอเคอย่าเพิ่งไปเพื่อให้มันไปวิ่งไปก่อน ไม่งั้นมันยืน spawn ตรงนี้ ที่กระเด็นเลย บีมอยากเห็นภาพไหมล่ะ
อ๋อ ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไปบีมยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ดูนะ
มัน มัน warp เลยนี่หว่ามันไม่ใช่ประเด็นอะมัน
กระเด็นไปเลย
warp ไปเลยอะ แล้วมันเราหาอะไรอะเออ ไปละ
ไปปิดตู้เฉยให้มันไม่ปิดตู้เฉย
เปิดตู้เฉยใช่พี่
พี่สปอนไปทางขวาให้แล้วอ่ะ นายต้องไปทาง
เจออะไรไม่รู้มา
บ
ผมเจออะไร
นตู้ฮะบนกล่องไอ้ที่ชั้นวางของฮะ
ผมเจอในตู้ล็อกเกอร์อะอะไรไม่ใช่หนึ่งหมดเหมือนฟองน้ำอะ
โอเค
เนี่ย
ไขไว้
เจอสองอย่างละ
ไขไว้บีม
มินเจอสองอย่างละ
เปิดเกตนั่นมันนะเปิดเกตนั่น
ชิบหายแล้วนะ ผมกดอิงไม่ได้
ดูสีตู้อ่ะถ้าสีขาวอ่ะใช่ สีตู้มันจะขาวขึ้น
ไม่พี่ตอนแรกผม ไม่ใช่พี่ตอนแรกผมกด E แล้วปล่อยเร็วเกินไปไม่มีอะไร
กูมีไฟฉายบิม
ไปละ อ๋อมันมีเวลาจำกัดในการวิ่งมันแค่แบบ พอมันหยุดก็คือหยุดเลย แต่มันวิ่งเร็วจัดๆเลยอะเนี่ยตอนนี้มันวิ่งอยู่ ฮะ
อ๋อมันมีเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย เหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
พี่มันจะมีเตียงนอนอันหนึงตอนนี้เราขาดอะไรเนี่ยขาดรูปแจกันกับน้องหมี เนี่ย เฮ้ย ห่วย ตอนนี้เราขาดจากกันกับหมีอ่ะ
ตุ๊กแกด้วย
ไอ้ชิบหายแล้วครับพี่
ทำไมนายกลัวตุ๊กแก
ไม่ใช่มันอยู่ใกล้ๆแจกันกับหมีอยู่ไหนวะหาก่อน
เหนื่อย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 แล้วกูวิ่งต่อไงเหนื่อยพอมึงเหนื่อยแล้วกูวิ่งต่อกูสาดไง
ล็อกเกอร์เราเปิดหมด อือฮึ เราขาดสองอย่างอ่ะแจกันแต่
ขาดอะไรกันอะไรเอาไว้ไหนเอาต้องเอาไปไว้ไหน
มันจะมีห้องหนึ่งอ่ะที่แบบเป็นห้องนอนอ่ะ เป็นห้องเปลอ่ะแล้วมีรูปภาพอยู่บนเปลอ่ะเรียงกันเลยอ่ะ
พี่มีหมีพี่มีหมีเอาหมีวางได้เลยพี่เก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้ว
ชิป ชิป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 
พี่ชิปแล้วอยู่ตรงนี้ พี่เก็บตุ๊กตาหมีมาแล้วเมื่อกี้
วิ่งดิ เออ
ไม่วิ่งเนี่ยมันหรือเรา
มัน วิ่งมาตรงไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ทางซ้าย อ่าไม่ใช่ไหนวะ เนี่ยมันแถบขวาอะมัน ตัวนี้เหรอไม่ใช่ ห้องไหนวะ นี่ผมหลงไปห้องนั้นได้ไงวะ
พี่กดเก็บไม่ทันพี่กดเก็บไม่ทัน
แย่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผมหาห้องนั้นก่อน มันอยู่ไหน จะบอกว่าต้องวิ่งไปกลางๆอีกนะ ชิบหายไม่ดักหน้า อ๋อต้องวิ่งตรงกลางอีกแล้ว
โอเคพี่เก็บแล้วก่อนพี่ตายพี่เก็บมาแล้ว
เตียงมันจะเป็นเตียงสีเขียวแล้วก็ข้างบนหัวนอนพี่ ไม่ได้ ดักหน้าอีก ไม่ใช่ห้องนี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอโอเคทางไหนต่อ ลูกศรชี้
มีเสียงเตือนอยู่เมื่อกี้
โอเค เดี๋ยวหลังอยู่หน้า หลัง พี่วิ่งต่อไป อันนี้ทางเดิมเนี่ย
ใช่ทางเดิมกดได้ป่าวะกดไม่ได้โอเค
ไม่ได้ แล้วไงต่อพอเราเอาที่วางไว้แล้วโอ้ย
<laughs>
เห็นหน้าแล้วเหนื่อยเลย ทางออกมันอยู่ไหนวะเสียงมันอยู่ใกล้ๆเองนะ
พี่มาช่วยแล้วน้อง
เออผมจะตู้ล็อกเกอร์ที่ยังไม่ได้ขายอ่ะโอเค